มันจะแปลกตาหน่อยนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับสำหรับการทำงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ กับอดีตแชมป์โลก แปด สมัยของ Honda มันจะเป็นครั้งแรกในรอบทศวรรษนะครับกับการเปลี่ยนแปลงสำหรับแชมป์โลกอย่างมาร์ค มาเกซกับการใช้รถของกองทัพหลวงจากโบโลญญาอย่างรถของดูคาติลงทำการแข่งขันนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่มีการประกาศแยกทางกับ Honda นะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ มาร์ค มาเกซยังจะไม่เหน็บซานติ เฮอร์นันเดส หัวหน้าทีมวิศวกรจากเรปโซ Honda ไปที่เกรซินี่ด้วยนะครับ และอดีตแชมป์โลกจาก Honda คนนี้ก็ยังยอมรับนะครับว่าการทำงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ มันอาจจะแปลกตาแฟนๆไปหน่อยครับ เพราะว่าหัวหน้าวิศวกรคนใหม่อย่างแฟรงกี้ คาเชตินั้นจะเป็นหัวหน้าวิศวกรคนใหม่ของมาร์ค มาเกซซึ่งตอนนี้แฟรงกี้ ชาเชตินั้นก็กำลังทำงานให้กับฟาบิโอ ดิจิอันโตนิโอซึ่งแฟรงกี้นะครับก็จะมีความรู้จักรถแข่งของดูคาติมากกว่าซานติ เฮอร์นันเดสที่อาจจะมาเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดและนับศูนย์ใหม่นะครับซึ่งถ้าพูดกันง่ายๆมาร์ค มาเกซนั้นก็กลัวว่าซานติในการนับหนึ่งใหม่นั้นมันอาจจะทำให้เสียเวลานะครับในการสร้างผลงานหรือว่าเป็นนักแข่งที่ดีที่สุดในโลกตามเป้าหมายที่มาร์ค มาเกซนั้นได้มีการวางเอาไว้และมีการเปิดเผยก่อนหน้านี้นะครับและมาร์ค มาเกซนั้นก็ยังเปิดเผยนะครับว่าการเปลี่ยนหัวหน้าทีมวิศวกรนั้นมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับกับวงการรถสูตรสองล้อหรือว่าการแข่งขันในรายการ MotoGP และมาร์ค มาเกซก็ยังย้ำนะครับการที่เลือกแฟรงกี้ คาดาตินั้นก็อาจจะช่วยในการผลักดันนะครับในเรื่องของการทำผลงานให้ออกมาดีมากกว่าที่จะต้องมานับหนึ่งใหม่ทั้งหมดเพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับและการเปลี่ยนหัวหน้าวิศวกรครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการจบสัมพันธ์กับชานติ เฮอร์นันเดสนะครับซึ่งมีความสัมพันธ์ในการทำงานกับมาร์ค มาเกซร่วมถึง สิบสาม ปีด้วยกันนะครับและเราก็ต้องมารอดูนะครับว่าแฟรงกี้ คาเชติคนนี้นะครับจะสามารถพามาร์ค มาเกซไปถึงดวงดาวที่มาร์ค มาเกซฝันเอาไว้หรือเปล่านะครับกับการแข่งขันโดยใช้รถดูคาติที่มีสัญญาเพียงแค่หนึ่งปีรวมถึงการปรับตัวและการทำผลงานมาร์ค มาเกซนั้นจะสามารถสำแดงเดชได้มากแค่ไหนนะครับต้องรอติดตามกันนะครับและนอกจากนี้นะครับมาร์ค มาเกซนั้นก็ยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกเอาไว้ว่ากับการแข่งขันในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นั้นมันอาจจะแปลกตาแฟนๆไปหน่อยนะครับเพราะว่าผมนั้นมีการเปลี่ยนหัวหน้าวิศวกรจากซาติ เฮอร์นันเดสเป็นแฟรงกี้ คาเชดินะครับเพราะแฟรงกี้เป็นวิศวกรที่อยู่กับรถของดูคาติอยู่แล้วครับและแฟรงกี้ก็เป็นหัวหน้าวิศวกรที่รู้จักรถแข่งของดูคาติเป็นอย่างดีและแน่นอนครับว่าแฟรงกี้นั้นมีประสบการณ์กับรถของดูคาติมากกว่าซานติครับอีกอย่างผมก็ไม่อยากที่จะหนีบซานติมาด้วยครับเพราะผมนั้นก็มีอายุสัญญาอยู่กับเกรซินี่เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นและอนาคตของผมกับการแข่งขันในรายการ MotoGP มันยังไม่มีใครทราบดีครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนมันจะเป็นยังไงบ้างยังไม่มีใครรู้ครับดังนั้นแล้วผมอยากที่จะเสี่ยงคนเดียวมากกว่าที่จะเสียคนอื่นไปด้วยครับจากภาพรวมแล้วมันอาจจะดูโหดร้ายนะครับแต่การกระทำของมาร์ค มาเกซนั้นคือความห่วงใยอนาคตของหัวหน้าวิศวกรมากกว่านะครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ